ตอนเรานัดเจอกับเพื่อน เรานัดเจอกันยังไง
ถ้าไม่มีมือถือเพจเจอร์วิธีการคือโทรคุยที่บ้าน นัดเป็นเวลาเที่ยง เค เอฟ ซี บางบุญครองไป
แลนด์มาร์กอย่างเช่นดันกินโดนัทโรงหนังสยาม
เอาผมแล้วกันนัดกับเพื่อนเอาไว้วันเสาร์เจอกันนะสิบโมงแมคโดนัลล์ผมก็ไปนั่งรอตั้งแต่เก้าโมงสี่สิบห้านั่งรอนั่งรอเรื่อยๆเพื่อนก็รอเหมือนกันไม่เจอกันเราก็เลยกลับบ้านกันวันจันทร์มาแบบมึงทำไมไม่มาวะมึงอะไรเป็นคนไม่มากูไม่นั่งรอมึงที่แมคโดนัลล์กวดไปสองวันเลยนะแมคโดนัลล์มีสองที่ครับสยามตอนนั้น
และสมัยก่อนมันน่าเบื่อมากนะเวลารอนัดกันเนี่ยคือไม่ใช่ว่าไปถึงก่อนปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวไปเดินเล่นก่อนแถวนี้มันออกไปไม่ได้เดี๋ยวมันคลาดกันคุณต้องแบบปักหลักเฝ้าเลยแล้วก็นั่งรออยู่งั้นอะแล้วเหงานะ
ไม่ได้ รอคือรอ
เราต้องคอยมองด้วยนะแบบมายังวะมันเดี๋ยวมันเลยไปอะไรอย่างเงี้ย
เออหรือว่าไม่เจอกันอยู่ร้านเดียวกันแต่นั่งคนละโต๊ะแล้วไม่เห็นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ไอ้อย่างเงี้ยก็มีบ่อยตอนนั้นผมไปเดินมาบุญครองมั้ง เอ็ม บี เค ปัจจุบันไม่มีแล้วไปเดินกับเพื่อนคลาดกันเหมือนเดินแล้วหลงกันวิธีที่คุณจะเจอเพื่อนได้สมัยก่อนตอนคุณยังไม่มีอะไรคือคุณต้องไปที่ประชาสัมพันธ์ครับ information ของสมัยนี้แหละไล่เขาพูดออกไหมประกาศประกาศเด็กชายไพศาลเด็กชายไพศาลมาพบเพื่อนตรงหน้าประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะแล้วผมก็ไปยืนหน้ารอตรง information
ไอประกาศอย่างนี้คือถ้าช่วงเราเด็กๆอ่ะจะเป็นประกาศเด็กหลงอ่ะ
เราด้วยนะเด็กหลง
เรานี่แหละคือเด็กหลง
ไม่ก็ไปประกาศผู้ปกครองให้มารับหน่อย <laughs> คือหลงทาง
ดีแล้วแหละที่มี สี่จี ห้าจี เนาะ